สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งสวนผักน้อยๆที่อยู่หลังบ้านของต่างดาวต่างแดนเนาะค่ะ เอ่อ มันสิมีผักหยังแหน่เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเลยค่ะ มาค่ะ อันนี้มาเบิ่งเดี๋ยวมื้อนี้สิพาเก็บหมากพริก พอดีเห็นมันเริ่มแดงจักหน่อยแล้วเดี๋ยวสิเก็บหมากพริกไปใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ แช่ไว้ถ้ากินหน้าหนาว ในสวนก็สิมีนี่ล่ะค่ะ มีหมากพริก ที่อันนี้ก็เป็นกะเพราปลูกไว้พอได้กิน พอได้เก็บไปผัดกะเพรากิน เพราะว่าผักอยู่นี่ไปซื้อตามร้านเอเชียนี่สิแพงแรง กำกะเพรากำหนึ่งก็ประมาณเกือบร้อยหนึ่งอะค่ะ เกือบร้อยบาทเนาะ อันนี้ต้นนี้พริกเป็นพริกกำลังแดงเลยพอดีละมื้อนี้ได้เก็บอาจสิได้หลายอยู่ นี่มะเขือจ้า เขือกำลังออกดอก แล้วก็จากนอกจากมะพริกแล้วก็สิตัดเก็บผักอีตูกำลังงาม แต่ว่าต้องเก็บต้องตัดไปใส่ช่องฟรีซแช่ช่องฟรีซไว้แล้ว เพราะว่าอากาศเริ่มหนาวมาแล้วมันก็สิเริ่มใบมันก็เริ่มสิบ่งามแล้วค่ะ เพราะว่าหนาวมาแล้วอิหยังก็สิเดซิมอเลเบิด สีแดงทันบ่น้อมะพริกต้นนี่ เฮ้ยเบิ่งมะเขือก่อน มะเขือกำลังออกหมาก โอ้ยเนี่ยกำลังติดหน่วยแต่ว่าหนาวมาแล้วบ่ได้กินดอกน้อ นี่ต้นนี้มะพริกอีกต้นหนึ่งกำลังแดง แล้วมันก็สิมีหมากงองิ้วนะคะ ที่เป็นหมากคกทึบๆขึ้นไป งองิ้วกำลังเป็นหมาก พอได้เก็บใส่แกงเห็ด แกงหน่อไม้จ้ะ นี่ก็สิเป็นมะเขือ ปีนี้บ่ได้กินหมากดอกมะเขือ แต่ว่าต้นนี้ได้กินนำออกหน่วยแล้วมะเขือต้นนี้ได้ได้เก็บไปกินกับป่นกับแจ่วแล้วค่ะ ตอนนี้สองหน่วย ตอนนั้นก่อนหน้านั้นเก็บไปสี่ห้าหน่วยต้นนี้ ต้นนี้เป็นมะเขือจากปีที่แล้ว ปลูกปีที่แล้วได้กินหน่วยปีนี้นะคะ <laughs> ความยากลำบากของการปลูกผักต่างแดนในเมืองหนาว ต้องใช้ความอดทน ปลูกปีนี้ถ้ากินปีหน้า <laughs> อันนี้ต้นพริกต้นนี้ อันนี้บ่แน่ใจว่าเป็นมะพริกหยังพริกชี้ฟ้าหรือเปล่า ไว้แต่ใส่แกงใส่หยังกำลังสีแดง โอ้ยให้แดงมาแน่ค่ะ แฮ่งย้านบ่ได้กินอยู่พริกแดง ย้านได้กินพริกเขียว ถึงสีเขียวสีแดงก็ต้องกินแล้วค่ะ เลือกบ่ได้ มะเขือเทศก็ อืม บ่แน่ใจ ก็สิมีแดงนี่พอได้กินอยู่ มาอุ้มนี่พริกนี่ โอ้ยฟ้าวแดงเด้อ นี่กำลังสีแดง ขอให้แดง ขอให้แดง ว่าน่ะเป็นย่อยเป็นเครือย่อยอยู่มาเป็น งองิ้วหรือว่าเขาเอิ้นบวบงูเนาะ อยู่บ้านเอิ้นบักงองิ้ว แล้วก็ น้ำเต้าที่ได้นี่บ่น้อก่อนหน้านี้มันมันเป็นหน่วยไปแล้วได้เก็บไปแล้วสามสี่หน่วยแต่ว่า พอใส่ปุ๋ยใส่รดน้ำอิหยัง แดดมันมาอีกอากาศมันเริ่มอุ่นขึ้นมาอีกจักหน่อยมันก็เลยออกดอกดอกมาแล้วแบบเต็มอยู่ บัดนี้ จักสิได้ทันกินบ่เพราะว่า มันสิหนาวมาแล้วเดือนกันยานี่อากาศสิเริ่ม กลับเข้ามาหนาวอีกแล้วเริ่มสิเข้าฤดูใบไม้ ผลิแล้วค่ะ ก็สิเป็นคล้ายๆประมาณ ปลายปลายฤดูร้อนเข้า ฤดูใบไม้ผลิจากพอฤดูใบไม้ผลิก็สิกลายเป็นฤดูหนาว ของทางเยอรมันเนาะ แล้วอิหยังก็สิปลูกบ่ได้แล้วเพราะว่ามันสิมีแต่ความหนาว ผัก ที่ปลูกไว้ใส่กระถางสิก็ต้องยกเข้าไปในบ้าน พอได้รอดหนาวแล้วก็ปีหน้าก็จั่งค่อยย้ายออกมาใน หน้าร้อนปีหน้าคือเก่าค่ะ อ๋อพริกนี่กำลังสิแดงแดดมานี่ก็สิแดงเนาะ มะถั่วพุ่ม ปลูกได้ได้กินอยู่สองสามหน่วยปีนี้ โอ้นั่นน่ะหน่วยนั้นกำลังอั่น เป็นหมากบ่เห็นเด้นี่ ปลูกถิ่มปลูกขว้างบ่ได้โอ้ยแก่แล้วเลยสิเก็บไว้ถ้ากินเอาในมันปีหน้าเก็บไว้เป็นในมันดีกว่าเอาไว้พันธุ์มัน ไว้กินพันธุ์มันดีกว่า เงียบเงียบ ขึ้นช่ายก็มี ขึ้นช่ายก็มีค่ะ ขึ้นช่าย เดี๋ยวจะยกเข้าบ้านผักแต่ว่าพวกผักอีตู่ผักโหระพาพวกนี้พวกกะเพราพวกนี้ บ่ บ่น่ารอดก็คือบ่ ปล่อยถิ่มเลยหลังจากตัด พอหนาวมาก็ปล่อยถิ่มเลยเพราะว่าปีหน้าก็เพาะเอาใหม่ เพราะยกเข้าไปในบ้านจั่งใดก็บ่รอด ถ้าสิรอดก็คือมีเป็นพวกหมากพริกจั่งซี้รอดหมากพริกมะเขือจั่งซี้รอดค่ะ อันนี้หมากองุ่น องุ่นปีนี้ปลูก ดกอยู่ ชิมเบิ่งเป็นองุ่นน้อยที่เขาไปเฮ็ดไวน์ หวานไหม ก็ไม่ <laughs> ก็ไม่นะ จากจักหน่อยมาตัด อืมอันนี้หวานอยู่ อันที่มันแหว่งๆไปนี่คือนกคือหยังเด้ ลักกิน นกมันลอยกินจาก มะเขือตอนมีออกดอก บัดตอนมีแดดมีอั่นช่วงหน้าร้อนน่ะบ่ติด สงสัยมันบ่มักอากาศร้อน มักอากาศเย็นเย็น แต่ก็บ่ต้องถึงกับเย็นเกินไป เพราะอั่นเทิงร้อนแหน่ก็ดอกโลน เย็นแหน่หนาวเกินก็ดอกโลน โอ้ย เอาใจยาก เริ่มสิใบเหลืองแล้วเพราะว่า ถ้าอากาศอุ่นต่อไปอีกจักเดือนสองเดือนนี่ มะเขือนี่สิดอกเต็มเลยได้กินหมาก มันกำลังออกเต็มอยู่ โอ้ย เสียดายเด้ อากาศร้อน หน้าร้อนนี่ต่อไปอีกจักสองเดือนได้บ่ นะคะ นี่แหละ สวนผักน้อยๆที่อยู่หลังบ้าน พอได้แยงหลังเลิกงานได้มาหดผักได้มาแยงมาชมพอได้คลายความคิดฮอดบ้านเนาะ นี่กำลังเป็นหมาก กำลังเป็นหมากอ่อน ค่ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามให้กำลังใจกันเนาะค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจต่างดาวต่างแดนคนนี้แหน่เด้อค่ะ พอสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้ชมกันอีกเนาะ ขอบคุณมากค่ะ นี่เด้อค่ะ ที่ไปเก็บผักมามื้อนี้ ส่วนมากเก็บเป็นผักอีตู ผักอีตูสิเน้นแต่ผักอีตูแล้วก็มีมะพริกหน่อยนึง มะเขือ เขือเทศค่ะ ผักอีตูนี่สิไปลวกแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ นี่คือผลงานเก็บผักมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาชมมาติดตามให้กำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ